อ้าว สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกมหนอนอีกแล้วนะ เอ่อ นี่ก็เป็น อี พี ที่เก้านะ ที่เล่นเกมหนอน อ่ะ เริ่มเลย อืม เอา เอาตัวใหญ่ก็ได้ เออ เอาไว้ชม อืม ตัวใหญ่เหรอเนี่ย ตัวเล็กอ่ะ อืม เดี๋ยวกินให้ตัวใหญ่กว่านี้นะ อืม อืม เดี๋ยวรัดไอ้ชมพูนี้ได้แล้ว อืม ตายแล้ว อ่า อันดับสามสอง ตาย อืม เดี๋ยว อ่า จัดการไอ้นี้ด้วย นั่นไง สมน้ำหน้า ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอ้โอ้ เกือบชนไอ้นี้ตาย อืม ไอ้ดำเหลืองนี่มากินแน่ อืม มันไม่ได้เข้ามาเฉยๆหรอก ให้ตายด้วย อืม ตายแล้ว อืม ให้อันดับหนึ่งในรอบเดียวเลยดิ เมื่อวาน อี พี แปด ก็ไม่ได้ขึ้นอันดับหนึ่ง แต่ว่าพอขึ้นอันดับอยู่ อยู่อันดับที่หก ที่เจ็ด อะไรพวกนี้ ตายแหละ ไอ้เขียวสองตัวเนี้ย อืม ตาย อืม เดี๋ยวจัดการไอ้ม่วงนี้ด้วย นี่ไง อืม ตายละ วงยังไม่ทันแคบ เดี๋ยวจัดเอาไอ้เหลืองไอ้พวกนี้ก่อนนะ อืม น่าจะขึ้นอันดับสิบเลย โอ้ อยู่อันดับห้าแล้ว อืม ขึ้นอันดับไวอยู่ นั่นตาย ตายแน่ไอ้แดง ถ้ากินไอ้แดงเนี้ยน่าจะอันดับสี่มั้ง เดี๋ยวลองกินดู เดี๋ยวรอให้มันตายก่อน ตายยากจัง นี่ตายแล้ว เอ้า ยังไม่ขึ้น อันดับสี่ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ส้มจะดักเปล่า เออเออเออโอ้ นึกว่าตาย เออ เอ้า ยังอยู่อันดับสี่อยู่เลยอ่ะ อ๋อ สามแล้ว เออ ขอให้อันดับหนึ่งภายในรอบเดียวเลย โอ้โอ้โอ้ ไอ้เขียว โอ้โอ้ยโอ้ย อืม รัดไอ้พวกนี้ก่อน นี่ อุ้ยอุ้ย ตาย สมน้ำหน้า เร่งสปีดดีนะ โง่ อืม อยู่อันดับสามเมื่อกี้ เออ เอาใหม่ อืม นึกว่าจะขึ้นอันดับหนึ่งภายในรอบเดียว โถเอ้ย เออ เอา เอาเวลานี้ นี่ไง อืม ตาย อืม โอ้โห ไปชนมันเมื่อกี้อ่ะ เพิ่งอันดับสามอยู่เลยอ่ะเมื่อกี้ ไอ้เหลืองไม่นะ อืม จัดการไอ้เหลือง อืม ขาวแดง อ้าว ตายแล้ว จัดการอีก อืม เดี๋ยวเปลี่ยนลายหน่อย เอาลาย ขาวนี้ อืมอืมอืมสดใส ไม่มีตัวใหญ่เลย เอาอีฟ้านี่เลย อืม ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่เลยอ่ะ นั่นไง อืม เออ ขาวกับชมพูก็น่ารักดี ลายสดใส อืม เดี๋ยวจัดการในนั้นก่อน เพราะว่ามันจะแย่งอาหารเมื่อกี้ นี่ อืม เดี๋ยวได้เป็นรายต่อไปที่เร่งสปีดอยู่ข้างล่างอ่ะ อืม เมื่อกี้ตัวไหนเร่งวะ เอ่อ อ๋อ ไอตัวนี้แน่ๆ เดี๋ยวเอาไอ้นี้ก่อน อืม โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวร้อยไอ้ จะได้ตายด้วยกัน อืม เอา ไอตัวเล็กข้างนอกเนี่ย ไม่ได้ให้อยากตายหรอก แต่ว่ามันโง่ไง ตาย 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 อืม เอาไอ้เหลืองนี้เลย น่ากิน โอ้ย ห้ามประมาทแล้ว ต้องขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้แล้ว ตอนนี้ ตาย โอ้ย ไอตัวเล็กอยู่ด้วยกันหมด สมน้ำหน้า บอกเลย ถ้าเร่งสปีดแล้วตายโง่ๆแบบนี้ อืม เอาไอตัวเล็กไหมหมด ตัดโจทย์ไปได้ อืม อืม เหลือแต่ไอเล็ก